ครับไม่เขียวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
อ้าวนะครับ ออกคักออกแน่เลขคลอดลูกที่เฮาว่ากันแต่ที่แรกน้องไม่ตุ้ยจำได้ปะ
ค่ะ จำได้
ที่เฮาว่าเพิ่นคลอดลูกบ้านเลขที่เอ่อ
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งเอาไทยเด้อไทยลาวเด้อวางสิ
จ้า
เนาะออกเต็มเต็มสองสองเด้อพี่น้องสำหรับไม่ตุ้ยเอาเอาเอา
บ้านบ้านเลขที่ไป
เห็นบ่
อืม
ออกลูกแล้วก็ เพราะว่ามันออกลาวสองหนึ่งเนาะได้สองหนึ่งวังหันแล้วก็ไป
เออ ออกลาวมันเหลือสองสองไทยอีกนี่แน่นอนนี่เนาะ
จ้า
เราเฮ็ดเป็นลาวบ่
บัดบัดนี้ก็
ไทยลาว
ไทยลาว
บัดนี้ก็เลขอันลอตเตอรี่ที่ไปขอปู่อีกอัน
อืม
อืม
ที่ว่าคิดถึงเพิ่นเพิ่นก็มาบอกอัน
อืม
เลขอันสองห้าสาม
เนาะ คนว่าแต่เพิ่นบ่มักหวยบ่แม่นเด้
โอ้บ่มักจั่งใด
หมายถึงว่า เพิ่นก็สิเลี้ยงตัวลูกหลานล่ะบ่เกี่ยวดอกเนาะ
อันปู่พู้นเด้พาเขาไปเว้าบนเจ้าได้ให้ปู่พาไปบ่
บ่ได้พาบนแล้วก็มีแต่
ว่าอันนี้เขาเจ้าให้ปู่พาเลย
เอ่อมีแต่เราไปแก้บนให้ อืม
อืม
เอานะครับ นี่ออกอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเถอะ
เห็นบ่
อืม
เด็กไทยเพิ่นคอนลูกไทยลาวเห็นบ่ครับ เต็มๆเนาะแม่นเขียวน้อยเนาะ
จ้าฝันฝันจักฝันก็มีแต่อัน
หายาก
นะ
เด็กกับเกี่ยวกับสองห้าสองสองอยู่ซี้ล่ะฝันสามฝันก็เลย
บ่เห็น
ครับเต็มๆเลยเนาะ
ค่ะ
ไทยลาวเห็นบ่เขียนไว้ชัดเจนเนาะ
ไทยลาว
นะครับเราต้องสังเกตเด้อนะครับให้หมอรู้เขียนว่าไทยลาวคือเลขนั้นต้องเรียนไทยนำนะครับเพราะมันเป็นฟันที่พิเศษไหม
ค่ะ
อืม
ลูกโทรมาอวยพรให้แม่วันเกิดแม่
เด้เอาวันเกิดเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ยหาสองเต็มเต็มกูเขก
ก็ <laughs> ก็นั่นแหล้ว
กูเห็นนายเขาเดี๋ยวเนาะ
ห้าสองบ่เคยถิ่มบ่เคยปาไปใส่ห้าสามนะ
อ่า โอ้มาถึงวันเกิดของ
เออเดี๋ยว
มันออก
เลยไปซื้อหาสาม
ลูก
มันออกวันเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่ข้าวเดียวเด้อเดี๋ยวโทรมาเด้อลูกเด้อเอออืม
สัมผัสเขาเดียว เอา Happy birthday to you
<laughs>
เนาะให้แม่เขียวสุขภาพแข็งแรงอ่าร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
นั่นล่ะมันเต็ม
เออ
มันเต็มห้าสามพอดีเบิ่งติล่ะ
เลยที่มาไหนเดี๋ยว
แม่น
อืมเป็นซื้อหนึ่ง
ก็เลยเกิดหนึ่งธันวาเต็มห้าสามก็เลยเอาหนึ่งนำหน้าหนึ่งห้าสามซะตัว
มันทีมไทยเนาะสองหาสองนี้เนาะ
มันก็มาถิ่มท้ายซะห้าสองซะโอ้ย
สองหานะ ก็คือว่าอันฝันเกี่ยวไปไหว้ปู่กะมากับฝันเกี่ยวดีคือกัน
แม่นพ่อพ่อไปไหว้เพิ่นกลับมาแล้วเลยว่านำนำไปบอกลูกแล้วเด้อว่าซั่นบัดนี้ก็เลยฝันว่าเป็นอันนั่งอยู่ในเดินวัดของเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็เขาเลยเปิดวิทยุ เปิดวิทยุบัดนี้เขาเลยเว้าว่าเลขเลขลาวออกสี่โตนั่นสองห้าสี่เจ็ดว่าซั่นตื่นขึ้นมาก็เลยซื้อซื้อไว้เลย
อืม
สองห้าสี่เจ็ดน่ะก็เลยเว้าสู่แฟนฟังนั่นล่ะบัดนี้ยามสิกลับเพิ่นเลยว่าลูกกันลืมของบ่อย่าลืมของเด้อว่าซั่นเพิ่นเลยกองบักขามหวานกองบักใหญ่เพิ่นเลยบอกขนขึ้นรถเต็มรถเมียกับต้นกระดุมเงิน เพิ่นบอก
ทะเบียนรถสองแปดห้าหก แม่ออกสองหาในรถตัวนี้
แม่น ก็นั่นล่ะ
ออกถึงไทยเต็มเต็มๆเลย เพราะว่าขับขึ้นรถเต็มรถเนาะออกยี่รถดีๆเนาะสองหา
แม่น อืม พ.ศ. ก็สองห้าหนึ่งห้าแหม
อืม
มันบ่คิดว่ามันสิไป พ.ศ. หรอกก็บ่คิดว่ามันสิ
เลขที่เขาเขียนไม่เขียวออกลูกมันได้ทั้งอายุเด้
แม่น
อายุเขาก็เขียนลงหาสอง
แม่น อายุก็เขียนลง
สองสองกันมี
ห้าสองย่างห้าสามก็มี
อืมสุดยอดอะ
มีเบิด
โอ้
ซุโต
บาดพ่อฟังเลขเล่าในหันแล้ว ก็เลยเพิ่นเลยบอกว่าลืมหยังบ่ลูก
แม่น
ก็เลยคนมาขับมันนี่เต็มกระบะรถ
แม่น
ก็เลยขี่รถกลับมา
จ้ะ
อืมทะเบียนรถเด้ สองแปดห้าหกเนาะ
นั่นแหล้วมันก็ได้กลับจั่งซั้นแหล้ว
เขียนเขียนเขียนหน่อยเขียนหน่อยห้ามห้ามมันมีส่วนนี้เนี่ย
นี่แหล้วมันก็ได้กลับคือเพิ่นบอกน่ะเพิ่นให้สองห้าสี่เจ็ดน่ะ
เออสองแปด
บัดนี้
สองแปดห้าหกเนาะ
อืม
เอาเด็กรถเด้อครับรถเด้อเอาเอามาเนี่ยหาต่อไทยต่อลาวเลย เดี๋ยวซีเกตเนี่ยสันดอกพี่น้องเนาะ
จ้ะ
เอา
สองแปดห้าหก
ไม่เขียวไปไหว้ปูโต
อือฮึ
ผู้โตซ้ำสูง
ผู้ใหญ่ จ้ะ
ผู้ใหญ่ซ้ำสูงเนาะหรือผู้ผู้ใหญ่ซ้ำสูงเขาเนี่ยล่ะเพิ่นไปไหว้แล้วนะครับเพิ่นก็เลย ฝันนะครับฝันว่า อ่าเลขเล่าออกบอกภาษาลาวเลยเด้
จ้ะ เว้าภาษาลาวเลย
สองห้าสี่เจ็ดเนาะ อืมบัดนี้เพิ่นจะกลับปูก็เลยบอกอีกคือเอาอีก
แม่น
เป็นเสียงปูซื่นวะ
แม่น
ว่าลืมหยังเมียบ่ว่าเด้ ก็เลยลืมมะขามหวานเพิ่นว่า
จ้ะ เพิ่นว่าอย่า
ให้เต็มรถเมียเลย
เออ
เลข ทะเบียนรถออกลาวออกไทยเด้อนะครับสองห้า เลขตรงตัวมันน่ะคือสองแปดห้าหกเนาะ
จ้ะ
ก็ออกไทยเป็นสองห้าเนาะเอาตามต่อพี่น้องลาวเลยมาแรกเนี่ยนะครับ
ยังว่ามา
เพราะว่าที่ว่ารางวัล ที่ท่านได้ออกนะที่ว่าเลขลาวออกนะ
ค่ะ
สองห้าสี่เจ็ดพี่น้องลองใส่วิจารณญาณในการซื้อเด้อนะครับ
ค่ะ นั่นแหล้ว
เอาไม่เขียวให้วงอยู่ได้ลืมให้วงตัวใดก็ไม่เขียว
มัน วง สี่เจ็ดกับ สองห้าติ
อืม
จ้ะ
เอาสี่เจ็ดสองห้าเด้อพี่น้อง
เพราะว่าว่างหั้นมันออกห้าสองเนาะ
เออก็เหลือสี่เจ็ดตัวเดียว
จ้ะ
พี่น้องมาตัวใดก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับสำหรับเลขลาวไม่เขียวน้อยขอบคุณไม่เขียวน้อยหลายขอพี่น้องโชคมารวยยกช่องในมือนี้เด้อนะครับขอบคุณไม่เขียวน้อยหลายเฮงๆปังๆลำๆรวยๆสุขสวัสดีครับ
ตั้งแต่เลข อั่น ลอตเตอรี่ อั่น